Eminem ตัวจริงเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2006 แล้วนะ แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ทางต้นสังกัดเนี่ยจึงแทนที่เขาด้วยหุ่นยนต์ ชอบชอบชอบมีอีกไหมมีอีกไหม
เฮ้อ ให้ตายเถอะ โอ้พระเจ้ามันเป็นไปได้ยังไงน่ะ
ชอบ ชอบ ไปหาหมอนะ ไม่ตรวจเป็นโควิดเปล่า
เอออีกรอบนึงค่ะ
มีอีกไหมมีอีกไหม อะไรอ่ะ เล่นตีจับเหรอ อ่ะขออีกเสียงหนึ่งขออีกเสียงหนึ่ง เฮ้อไม่ใช่เฮ้ย ขอบพระคุณทุกท่านที่ส่งเสียงเข้ามาใน Instagram ผมด้วยนะครับผม EP 3อะ วันนี้มากับเรื่องใหม่ท่านผู้ชมทฤษฎีประหลาดอ้าง Eminem จบชีวิตไปแล้วและถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์ ตอนเปิดมาอ่านนะฮะเหรอวะ จริงเหรอนี่เรื่องจริงเหรอมีคนคิดแบบนี้จริงๆเหรอท่านผู้ชมรู้จัก Eminem ใช่ไหมอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้จักนี่คนนี้ไง Eminem นะครับผมเขาเป็นแรปเปอร์นะครับที่โด่งดังเลยของเมืองนอกนะฮะอันนี้ประวัติเขาอายุ 48 ปีเพลงที่ดังๆก็ Rap God อะไรแบบเนี้ยนะครับผมหลายๆคนน่าจะคุ้นหูผ่านหูผ่านหางมั่งนะครับนี่เพลงเขา เนี่ยแหละคือ Eminem นะครับผมจะได้อินเนื้อเรื่องนะก่อนจะเริ่มรายการไหนพูดพร้อมกันดิ ต้องอย่างนั้นนะมาทฤษฎีประหลาดประหลาดมักเกิดขึ้นให้เราได้เห็นอยู่ทั่วไปบนโลกอินเทอร์เน็ตครับและอีกทฤษฎีหนึ่งที่ถูกพูดถึงมาอย่างยาวนานด้วยนะท่านผู้ชม Eminem แรปเปอร์หนุ่มชื่อดังที่เรารู้จักกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่ตัวเขาอีกต่อไป Eminem ตัวจริงได้เสียชีวิตไปแล้วอันนี้คือทฤษฎีนะท่านผู้ชมและที่คุณเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือหุ่นยนต์ตัวหนึ่งฮะที่ <laughs> กูไม่อยากอ่านต่อ ที่มาทำหน้าที่แทนตัวจริงแต่ก่อนจะไปฟังทฤษฎีประหลาดนี้เรามารู้จักกับแรปเปอร์คนนี้ก่อน Eminem หรืออีกตัวตนหนึ่งก็คือ Slim Shady อันนี้คือชื่อเขาเหรออุ้ยผมไม่รู้จักเลยนะฮะแรปเปอร์ชาวอเมริกันที่โด่งดังมากๆเมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมาหมายถึงปัจจุบันเขาก็ยังดังและมีชื่อเสียงอยู่นะครับเขาคือหนึ่งในศิลปินที่มียอดจำหน่ายอัลบั้มสูงที่สุดในโลกท่านผู้ชมย้อนกลับไปอ่ะสมัยก่อนมันจะเป็นแบบเป็นอัลบั้มเป็นเทปคัสเซ็ตใช่ไหมพอคือลูกคิดดูดิ นี่คือหนึ่งในคนที่จำหน่ายอัลบั้มได้สูงที่สุดในโลกท่านผู้ชม และเป็นศิลปินที่มียอดจำหน่ายผลงานเพลงสูงสุดในคริสตศตวรรษที่ 2000 เคยได้รับรางวัลแกรมมี่ จนทำให้เป็นศิลปินคนแรกที่ได้รับรางวัลในสาขาอัลบั้มแรปยอดเยี่ยม และนี่อาจจะเป็นแรปเปอร์ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ คือเมืองนอกเนี่ยฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเนี่ยเขาฟังเพลงแรปกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ บ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมาฮิตได้ 2-3 ปี เท่าที่ผมเห็นนะตั้งแต่แบบ Rap Is Now มาอะไรแบบนี้นะครับกลับมาที่ทฤษฎีประหลาดนี้ถูกเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์เอาว่ากันไป ในสเปนที่ระบุว่า Eminem ตัวจริงเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2006 แล้วนะ จากสาเหตุการเสพยาเกินขนาด แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ทำเงินได้อย่างมหาศาล ทางต้นสังกัดเนี่ยจึงแทนที่เขาด้วยหุ่นยนต์ จริงปะวะเนี่ย แต่บางคนเนี่ยอ้างว่าจริง ๆ แล้วแรปเปอร์ชื่อดังเนี่ยเสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 1999 ด้วยซ้ำไปข่าวผิดนะ ไอ้ที่บอกว่าเขาเสียตั้งแต่ปี 2006 จริง ๆ เขาเสียไปตั้งแต่ 1999 และถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์จนถึงปัจจุบันนะคุณผู้ชม อันนี้คือเปรียบเทียบรูปภาพเลยนะคุณผู้ชมดูนะเขาเปรียบเทียบรูปภาพเลยนะครับ ส่วนข้อพิสูจน์ทางเว็บไซต์ได้มีการเปรียบเทียบภาพที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของโครงสร้างใบหน้าของ Eminem ในช่วงก่อนปี 2006 เปรียบเทียบกับภาพที่ใหม่กว่า เพื่อให้เห็นว่าใบหน้าของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน โดยเฉพาะกระดูกโหนกแก้มที่ชัดขึ้น โคนผมที่ต่ำลงไป รวมไปถึงขากรรไกรที่ผอมลงอย่างเห็นได้ชัดนี่เขาเปรียบเทียบเลยนะว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะจนเกินไปนะเพื่อนๆเราผมเปลี่ยนไปเยอะปะ <laughs> มึงใครครับเนี่ย <laughs> แยดแค่เหมือนหล่อ แยกลาตัวเองว่ะเอาต่อนี่เป็นภาพเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะตรงตีนผมเนี่ยนะครับผมเปลี่ยนแปลงไปรวมถึงตรงกรามด้วยนะครับผมนี่คือ Eminem ในปี 2001 ครับนี่คือเป็นรูปภาพที่เขาว่าเปลี่ยนแปลงไปจนแบบไม่เหลือเค้าโครงเดิมนะครับทฤษฎีนี้ยังชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่ปี 2006 เป็นต้นมาเนี่ยแรปเปอร์หนุ่มได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าสงสัยตั้งแต่เนื้อเพลงที่เปลี่ยนไปรวมไปถึงสไตล์การแต่งตัวที่ไม่เหมือนเดิมไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปทางที่ dark ขึ้นกว่าเดิมอาจจะถูกตั้งค่าหุ่นยนต์ให้เป็นแนว dark ฮะ จริงปะเนี่ยผู้คิดค้นทฤษฎีกล่าวว่าหลังจากกลับมาจากการบำบัดเขาก็เปลี่ยนไปใบหน้าของเขาดูอ่อนเยาว์มากขึ้นและสไตล์ของเขาก็ดู dark ขึ้นเยอะเลยนอกจากนั้นสไตล์การแต่งตัวก็เปลี่ยนไปและชื่นชอบในการใส่เสื้อผ้าสีดำแทน สมัยก่อนEminemเนี่ยเขาไม่แต่งตัวเสื้อผ้าสีดำๆหรอกแต่พอเขาเริ่มใส่เสื้อผ้าสีดำเราเองก็รู้ไง เหรอ และนี่คือทฤษฎีสุดโต่งที่เกิดขึ้นกับคนดังหลายๆคนที่ถูกคิดว่าสิ มีคนอื่นอีกเหรอ เดี๋ยว นอกจากEminemยังมีคนอื่นอีกเหรอ บ้านเราดาราดังๆอ่ะพี่ตูนเป็นหุ่นยนต์ปะวะ ฮะพี่ขัน เดี๋ยว ยังออกเป็นหุ่นยนต์ไหมเนี่ย แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้คิดว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงแต่อย่างใดแถมมันยังบ้าบอหลุดโลกจนยากที่จะเชื่อได้อีกด้วย ใครที่ชอบอ่านเรื่องราวอะไรแบบนี้นะครับผมเชิญเลยในเพชรมายานะครับผมมีให้อ่านเยอะแยะมากมายเลยต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับท่านผู้ชมครับพอเราพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องศิลปินถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์อะไรแบบนี้เรามาดูกันไหมว่าณปัจจุบันเนี่ยหุ่นยนต์มนุษย์ พัฒนาไปถึงไหนแล้ว รู้จักหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์รุ่นล่าสุดไหนจาก BBC เลยนะครับ
How would you feel about a robot living in
ว้าว นี่คือโซเฟียหุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ที่สามารถคุยกับคุณได้ เหรอ โซเฟียสามารถแสดงความรู้สึกทางสีหน้าได้ถึง60แบบ เช็ดแค่ เนี่ยเขายิ้มเขากระพริบตาเขา เช็ดแค่ดร.เดวิดแฮนสันผู้ก่อตั้งบริษัทแฮนสันโรบอติงผู้สร้างหุ่นยนต์โซเฟียและหุ่นยนต์อีกหลายตัวที่มีลักษณะและอากัปกิริยาคล้ายคลึงกับมนุษย์หวังว่าสักวันหนึ่งจะสร้างหุ่นยนต์ที่มีความเฉลียวฉลาดเกินคน <laughs> ไม่เอาอะ แต่ถึงวันนั้นผมขอตายก่อนได้ไหมคือ ผมดูหนังมาเยอะท่านผู้ชมนึกออกปะวันหนึ่งถ้าหุ่นยนต์แม่งขึ้นมาครองโลกอะชิบหายกันหมดนี่เลยนะ เอาอะไรไปสู้มันเข้าอกเข้าใจแล้วเห็นใจคนอื่นมาได้โดยเชื่อว่าสิ่งนี้จะต้องพัฒนาควบคู่กับการนำปัญญาประดิษฐ์มาใช้เพื่อให้หุ่นยนต์สามารถแก้ปัญหาที่มีความสลับซับซ้อนซึ่งเกินกว่ามนุษย์จะแก้ได้คือการพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยนะครับมันก็ต้องควบคู่ไปกับความเข้าอกเข้าใจความเห็นใจคนอื่นคือเขาอยากจะทำให้หุ่นยนต์มีความรู้สึกนึกคิดเห็นใจคนอื่นอะไรประมาณนั้นอนาคตเนี่ยนะครับมนุษย์อย่างเราเนี่ยอาจจะต้องนั่งเนี่ยเป็นรถเข็นอย่างเงี้ยแล้วแบบเราไม่ต้องทำอะไรเลยหุ่นยนต์เดินไปทำงานให้เรารถทุกวันนี้ เทสลาเห็นไหมฮะ autopilot ผมว่าอนาคตนะเชื่อผมไหมรถยนต์แม่งต้องไม่มียางเราจะต้องวิ่งด้วยไอพ่นอะเหมือนในหนังอะ ผมเพ้อปะเนี่ยคือผมคิดแบบนั้นเลยนะแล้วมันจะลดการเกิดอุบัติเหตุได้รถทุกคันมี safety มีระบบ autopilot ทุกอย่างแบบเราจะไม่ใช้น้ำมันกันแล้วเราจะใช้เป็นระบบไฟฟ้าหรือว่าอย่างอื่นที่มาทดแทนน้ำมันที่มันก่อให้เกิดไอเสียอะไรแบบนี้อนาคตแม่งเป็นไปได้หมดเลยอะในขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะฟังว่าเพ้อเจ้อแต่ถ้าคลิปวิดีโอนี้อยู่จนถึง 30-40 ปีรุ่นลูกรุ่นหลานผมมาดูก็ต้องแบบ อาปิมเก่งว่ะ ผมอาจจะดูเพ้อเจ้อนะแต่ผมคิดแบบนั้นจริงๆนะมนุษย์เราจะตัวฟีบตัวเล็กลงเพราะเราไม่ค่อยทำอะไรนึกออกไหมเราใช้ผู้หุ่นยนต์ทำงานแทนเราตัวเราจะเล็กลงนะครับต่อไปมนุษย์อาจจะสูงเหลือแค่แบบ100เซน120เซนแค่นั้นสมัยก่อนเนี่ยมนุษย์โบราณเนี่ยตัวสูง2เมตรนะเคยอ่านมาเนี่ยนะครับสูงแบบ2เมตร2เมตร50อะไรแบบนี้เลยแต่พอวิวัฒนาการเปลี่ยนไปคนเราทำงานอะไรที่มันแบบไม่ได้หยิบหามอะไรเนี่ยตัวเราเลยเล็กลงเล็กลงเล็กลงก็ เฮ้อยังคงคอนเซ็ปต์รายการอยู่ใครที่อยากจะส่งเสียง ส่ง DM มาใน Instagram นะครับผมเดี๋ยวมาใส่ตาม part ต่างๆให้ละกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนจะชอบนะยังไงฝากแชร์ต่อด้วยนะครับผม part ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับผมเจอกัน รักนะ Eminem นี่นะตายไปแล้วคิดไปได้